อู้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับปืน เอ็ม สิบหก กันนะครับ ทุกคนคงคุ้นชินกับปืน เอ็ม สิบหก ที่ยิงเป็น burst หรือยิงเป็นชุด ซึ่งมันทำให้หลายคนไม่ชอบใช้ปืนนี้กันรวมถึงผมด้วย แต่ปัญหานั้นจะหมดไปถ้าคุณใส่ชุดแปลง Jack Patriot ชุดแปลงนี้จะเปลี่ยนให้ปืนยิงเป็น full auto ทำให้ปืนมันน่าเล่นขึ้นหรือเปล่า แต่ damage ก็ลดลงไปเยอะเหมือนกัน รายละเอียดชุดแปลงโดยรวมก็ประมาณนี้นะ ส่วนชุดแปลงนี้ผมก็ปลดล็อกใน quest รายสัปดาห์ตั้งแต่ซีซั่นก่อนละ ซีซั่นนี้ถ้าใครยังไม่ปลดล็อกให้มาดู quest ใน Armory ไปที่ After Market Part เผื่อจะมี quest ให้ทำนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองปืนในสนามซ้อมกัน อ่ะชุดแปลงปืนก็รูปร่างประมาณนี้นะ โอเค ขาวจั๊วเลย กระสุนเดิมๆก็มีอยู่ สามสิบ นัด ก็น่าจะพอกินพอใช้อยู่ อ่ะมาลองยิงกันดีกว่า โอ้ โอ้โห โอ้โห fire rate ก็โอเคเลย ส่วน recoil ก็ ไม่ได้ดีดอะไรขนาดนั้นนะ พอคุมได้อยู่ ส่วน damage ก็ถ้าโดนอกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าโดนอกห้านัดตาย แล้วถ้าเป็นหัวก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นัดตาย อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เราเข้าไปดูของแต่งกันเลย ของแต่งที่ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยนะ อ่ะ เราเข้าไปลุยกันเลย อืม โอเค ไป เว้ย ฮะ ฮะ What the fuck อืม จบจบไป <laughs> ผมก็คิดว่ายิงตายแล้วก็เลยปล่อย เออ มันต้องอย่างนี้ โอเค เช็ค มาเช็คข้างล่างก่อน โอเค ข้างล่างไหมนะ โอ้ เหมือนจะ ข้างบนเหรอ เอ้า เมื่อกี้ผมเห็นเส้นกระสุนสไนทางนี้นะ อ๋อ เอ๊ะ ข้างล่างเหมือนจะมีคน โอ้ เอ๊ะ อุ้ยสไน เคลียร์ โอเค ห้องเคลียร์ โอ้โห ปิดแผนที่เลย เฮ้ย อู้ เอาศพ เฮ้ย <laughs> คิดว่าเพื่อนผมเห็นไอ้ โอเค โอ้โหเยอะ โอ้โหมีด อืม ไม่กล้าเสี่ยง ผมอยู่ทางนี้ครับ มีคนตายเหรอ ในบ้าน เฮ้ยโอ้โห หลบอยู่ข้างรถ รีคอยก็ไม่ค่อยดีดนะพอคุมได้อยู่ปืนเนี่ย เฮ้ยอ้อ ยิงฮอก่อนให้มันแตก โอ้ หนึ่งศพอีกตัวไปไหน โอ้โห เพื่อน ฮะ โอ้ ก็คิดว่ามันไม่เห็นผมแต่มันเล็งผมค้างไว้เลย โอ้โห จบโอ้โหยี่สิบเอ็ดคิว ทำเป็นไม่เห็นแล้วก็ นี่ไง <laughs> เฮ้ย เยอะไปลูกพี่ โอ้โหเกือบได้แล้ว อะไรวะน่ะ เฮ้ยไม่มีทางออกอีก โอเค เฮ้ย อุ้ย ไอ้นี่โดนมีดผมบ่อยนะเนี่ย ชีต อู้ เกือบตายดีนะรีเฟกทัน กระสุน ถ้าควรให้ดีก็ควรใส่กระสุนเยอะกว่านี้หน่อยนะ แต่ผมก็ อยากทำให้ปืนมันเบาๆอ่ะ จะได้วิ่งง่ายๆ โคตรสวยเลยกระสุนหมด โอ้ยเพื่อนตกใจหมด เฮ้ย โอ้โห เพื่อน โอ้ย เอ้า ไม่เห็นผมจริงดิฮะ อืม โอ้โห กระสุนเอ้ย โอ้โหตาย อุ้ย ตายแล้วครับ ขึ้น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  เฮ้ย ก่อน โอเค ฮะอยู่ไหนวะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันยืดอยู่แต่อยู่แต่อยู่ไหนอะ เข้าไปรูนี้ก่อน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ติดโล่ถ้าผมเอาตัวโล่นั้นได้นะบอกเลยยาว คิวจะ perfect เลย step อะไรกันวะเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ยผมสองคนเนี่ย โอ้ขอพักหายใจแป๊บนึง ปวด เฮ้ย เล่นจนเหนื่อยอะตานี้เล่นจนเหงื่อออกด้วยเนี่ย ไม่มี หนึ่ง โอ้โหหลบหลบ <laughs> เยอะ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 ไปทางนู้นไปทางนู้น โอเค ไปเพื่อน ไปยึดเร็ว เฮ้ย กระสุนหมดบันเทิงแล้ว อุ้ยอุ้ย เร็วกระสุนกระสุนกระสุนเร็ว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  โอ้โห โดนซ้อนตลอดเลย โอเค เฮ้ย โอ้มีอะไรเปิดให้หมด ก่อนที่ไม่ก่อนที่จะไม่ได้เปิด เฮ้ย โคตรเดือดโคตรวุ่นวาย ชีต ได้ไงเนี่ย สามสิบเก้าคิวโอ้โหตานี้โคตรเอาเรื่อง โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมบาย